เดี๋ยวมีแอดมินตอบนะครับ ไม่มีราคาอื่นนะมีแค่299กับ499มีแค่2ราคานี้นะไม่มีราคาอื่นนะถ้าราคาอื่นปลอมนะระวังระวังมิจฉาชีพด้วยมิจฉาชีพเยอะเพจปลอมเยอะ บอกแล้วมีเซอร์ไพรส์นะครับเจ้ามือตั้งตัวไม่ทันหรอกคุณเจ้ามือน่าจะร้อนรนแล้ว ลิงก์ที่ปักหมุดเข้าไปซื้อได้เลยเข้าไปแทงได้เลยครับ ให้ไปแล้วเดี๋ยวไปลบทิ้งนะไลฟ์เสร็จเดี๋ยวลบทิ้ง ไม่ต้องแล้วไม่ต้องถามนะครับว่า ของจริงหรือเปล่าของแท้นี่แหละ วันนี้วันที่2เดือนกันยานะครับ2เดือนกันยาปี65นะครับวันศุกร์นะครับสุขหันษาพารวยนะครับรวยยันดาวแน่นอน นี่ครับของจริงของแท้แน่นอน เสียงแหบหมดแล้วไอเสียงแหบของแท้แน่นอนเนี่ยถืออยู่กับมือเนี่ยครับ บอกแล้วครับว่ามีเซอร์ไพรส์ ว่าลีลาปล่อยช้าโน่นนี่นั่นปล่อยแม่งวันนี้เลย แล้วชุดใบหางเดียวกับเลขชอบ3หางปล่อยวัน เขียนให้แล้วเขียนให้ชัดเจนแล้วปล่อยให้วันที่6ลิงก์มีให้แล้วรีบไปซื้อรีบไปแทงก่อนที่จะซื้อไม่ได้ให้ไปแล้วเนี่ย6กับ7เนี่ยอยากรูดก็ไปรูดได้เลย6กับ7เนี่ยอยากรูดก็ไปรูดได้เลยนะครับ6กับ7เนี่ยไปรูดได้เลย6กับ7เนี่ย5 6 7มา1ตัวหรือใครจะเอาไปจับเล่น3ตัวก็ได้ หรือใครชอบ6ก็ลองเอาไปจับใส่ดูนะครับชอบ7ตัวไหนลองเอาไปจับใส่ดู มันห้ามกันไม่ได้หรอกครับจะเอาไปลงกลุ่มนู้นกลุ่มนี้แต่ว่าก็ให้ดูดีๆเพราะใบนี้ของผมไม่ใช่ของคนอื่น อันนี้คือของผมเอง พี่ดูดีๆไม่ใช่งวดไม่ใช่เลข3ตัวนะครับพี่อย่าสับสน มันไม่ใช่เลข3ตัว มันไม่ใช่เลข3ตัวนะครับคุณพี่ มันเป็นเลขเด่น5 6 7มา1ตัวให้พี่คุณพี่ดูดีๆพี่ต้องอ่านหนังสือให้ครบนะครับ ไม่ใช่ว่าอ่านแบบผ่านๆพี่จะเห็นว่า5 6 7มา1ตัวแล้วงวดหน้าผมฟันผมให้6กับ7ผมยังไม่ฟัน แล้วผมก็บอกเห็นไหมงวดนี้ชุดเต็มลงวันที่6เลข3ตัวหางเดียวเลขชอบลงวันที่6พี่ต้องอ่านให้มันชัดเจนนะครับ พี่ต้องอ่านให้มันชัดเจนอันนี้ก็คือที่ผมทะลงมาให้ ผมมีเว็บให้พี่แล้วสำหรับคนที่อยากรูดก็คือ6กับ7พี่ไปเลือกเอาแล้วก็รูดได้เลยผมมีลิงก์ให้พี่แล้ว เพราะผมไม่อยาก เพราะถ้าพี่ไปซื้อหลังจากนี้นะพี่จะไม่ได้บาทละ95หรือ100เพราะตอนเนี้ย เว็บนี้เพิ่งเปิด ที่ผมให้พี่ไป เดี๋ยวผมจะทำ3ผมจะดู ดาวคืนนี้นะ มันเปิดศูนย์บนล่าง แต่ถ้าดูนะหลอก น่าจะไม่มีศูนย์น่าจะหลอกเพราะศูนย์มาเปิดบนเปิดล่าง <coughs> น่าจะเด่นที่5แล้วก็8เอาให้เดี๋ยวแจก3รัฐให้ก่อนใจดีวันนี้พรุ่งนี้จะงดไลฟ์2วันพักผ่อนกายา พักผ่อนร่างกาย เอาครับ3รัฐเด่น0กับ1 <coughs> พอไอแล้วก็ปวดหัว นี่นะ3รัฐเด่น0กับเด่น1ตามนี้เลยนะตึ๊ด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 วันนี้วันโกนต้องพรุ่งนี้วันพระ แต่ผมดูแล้วอะ น่าจะหลอกครับดาวโจนเนี่ยเพราะว่ามันเปิด850แล้วก็08